จ้าทุกคนมาเจอกันอีกแล้ว มาดูพริกเด้อวันนี้จะพามาดูพริกหยวกใช่ไหมพริกใหญ่ใช่ไหม
อืมพริกใหญ่
แต่ว่ายังไม่เห็นหน่วยเลย อันนี้แกปลูกใหม่เนาะ
เห็นแต่ดอก
เห็นแต่ดอกกำลังออกดอกพุ่นงามงามพริกกับเขาก็งามงามเด้อไปเดี๋ยวเราจะเดินดูมีจักแปลงนู่นหนึ่งสองสามสามแปลงเนาะเป็นพริกใหญ่ เจ้าของเขาบอกพริกหยวกพริกหยวกหรือพริกใหญ่นั่นแหละเนาะแต่ยังไม่ออกหมากเด้อทุกคน เพราะว่าแกเพิ่งปลูกนี่อู้งามแท้อวบอวบต้นใหญ่ๆพี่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 มาเบิ่งอันนี้นี่ นี่แล้ววันนี้เราจะพามาดูอะไรมั่งเนาะจะมีพริกใหญ่กำลังออกดอก อะไรจ๊ะ
แมวน้อยกำลังท้อง
โอ้ยโอ้ยนี่กำลังออกดอก
เอ้าอย่าไปยุ่งมัน
พูดอย่าจะนั่นมันอย่านั่นมันจะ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 กวนเขาพูดไว้ <laughs> แมวหน่อย
ขี้อ้อนเด้อแมวน้อย
อะไรทำไม
มาอ้อนหนูตั้งแต่ตอน
อืม ไปเดี๋ยวเราจะเดินดู ก็มีประมาณสามแผงเนาะหนึ่งสองสามพูดเรามีแต่กำลังออกดอกทุกคน
แปลง
ไหน
ข้างหลัง
เออ แต่กำลังออกดอกยังไม่ออกหมาก จะให้ดูหมากซะหน่อยเถอะ หมากยังไม่มีเนาะก็ยังน้อยอยู่หนึ่งสองสามสี่นู่นแปลงมีแต่แปลงที่แบบว่ากำลังออกดอกเนาะยังไม่ออกหมาก เดี๋ยวจะพามาดูวันหลังเนาะถ้าออกหมากเพราะว่าอยู่ติดทางเลยขับรถมาก็ถึงแล้ว ดูพริกก็เลยดูกล้วยด้วยเอากล้วยก็งามๆปะโถฝนที่ตกแล้วบัดนี้ป้ายาชีได้วิ่งแล้วฝนที่ตกแล้วฟ้าร้องหึมๆมาเร็วแท้ๆดูบรรยากาศก็ขมุกขมัวยังไงก็ไม่รู้วันนี้ เออ โอ้ งามคักงามแน่ สะออนแต่ฟักเขานี่แหละเอาสองคนน่ะนะทำอะไรกันอ่ะจักหน่อยดู <laughs> สองสามคนเพื่อนน่ะตากล้องนางยิ้มเปื่อยๆอยู่โอ้ยวันนี้ วันนี้สบายใจเด้เพิ่นไม่ต้องไม่ต้องเดินถือกล้อง อืมเพไปเดี๋ยวเราจะไปดูตองโอหน่อยเขาจักหน่อยดู เราก็จะมาวนดูพริกอีกทีหนึ่งแต่ว่าพริกยังไม่ออกเนาะก็เลยค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นหมากนะจะให้ดูหมากอ่าทุกคนมาดูที่ อันนี้เขาเรียกอะไรโอ้ผักตองโอเขาก็งามงามเบิ้งเบิ้งเขาเขาปลูกผักแน่นอนเลยอ่ะเพราะอะไรก็ขึ้นก็งามงามเบิ้งเบิ้งขึ้นฉายแกไหมขึ้นฉายหรือตั้งโอนั่นแหละเนาะที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละพุ่นยาวไปแปลงนู่นเด้อันนี้เบียร์นะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะเอาไปแต้มเนาะเบิ้งอุ้ยงามแท้งามคักงามแน่ปาดงามงามงามเดี๋ยวรอดูข้าวแต้มแล้วเรามาดูอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ดูเบี้ยไปก่อนเบี้ยน้อยๆไปก่อน ดูทุกคนมองเห็นลิบๆมองเห็นกะเพราเขาด้วย เดี๋ยวเราไปดูกะเพราเจ้านี้ที่ชีงามบ่ปะ อันนี้บ่ตรงโอมันก็ยังหน่อยเนาะยังไม่ทันได้แต้มเดี๋ยวแต้มงามๆเดี๋ยวจะมาดูเดี๋ยวพามาดูอีกที่หนึ่ง พามาชมท่องเที่ยวสวนผักไปดู ใบกะเพราดีกว่าเนาะปะ ป๊าดมองไกลๆว่าแต่กะเพรามาดูใกล้ๆผลใบเป็นเป็นใบแมงลักเออกะเพราก็มีแต่อยู่ข้างๆกันอันนี้เป็นคนละที่เนาะก็คนละที่ที่เราเคยพามาดูอันนี้แมงลักเข้างามมากเลย กำลังกำลัง <laughs> กำลังเริ่มจะได้ตัดแล้วแหละนี่ นี่เป็นแมงลักเนาะ มองเห็นสวยๆงามๆก็เข้ามาบุเข้ามาเลย คุณนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกะเพรากัน ตอนนี้ดูแมงลักไปก่อนอู้แมงลักงาม งามแท้งามว่า เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อนเอ๊บ เออ ตั้งกล้องไม่งอกล้องให้เลยพ่อบ้านก็ได้ตั้งเด้อยู่ พี่ มาเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกะเพรากันด้วยโอ้ดูแมงลักก่อน แมงลักอย่างงามไปไหนละหนูแมว <laughs> นี่ดูกะเพรากัน กะเพรานี่ก็น่าแกน่าจะตัดหลายรอบแล้วแหละเพราะว่า ต้นไม่ค่อยสูงเนาะ เจ้าที่เราไปดูนั่นนะสูงสูงอันนี้ต้นเตี้ยนี่นี่เราเขาตัดเขาก็จะตัดประมาณนี้แหละ อันนี้ยอดเนาะตัดออกอันนี้กิ่งอันนี้ก็ตัดได้อีกรอบตัดได้อีกรอบรอบนะถ้าตัดเขาก็จะตัดอยู่ตรงนี้ เพื่อให้แตกตาอันนี้ก็จะยาวพอกำได้เนาะ อันนี้อันนี้อันนี้พอกำได้แล้วนี่กิ่งนี่ เขาก็จะตัดประมาณตาแตกอันนี้ไว้นี่ จะได้อันนี้อีกตอนหนึ่ง งามแท้ๆใบก็ใหญ่ไม่แพ้กันเด้เนาะ เขาปลูกผักได้ดีมากเลยอะรุ่นก็ไม่ค่อยมี <laughs> ถ้าเป็นปยานะโอแดดๆอย่างนี้ทำไมจะทำไหวรุ่น ผักหลายแปลงเนาะ ทำไมทำรุ่นก็ไม่ได้กินอีกแล้วอืม ไม่ใช่ว่าปลูกทำได้ง่ายๆเด้ทุกคน เออ กะเพราเขาก็งามแท้ๆสะออนกะเพรา เดินสะออนผักเขาตลอดแปลงเลยเนี่ยเอาไปดูอีกแปลงหนึ่งมันมีอีกแปลงหนึ่งอันนี้แปลงแปลงแปลงแรกเนาะ กะเพรามีสามแปลงปูน ดูไปเรื่อยๆเลยทุกคนเพราะว่านานๆมาเจอผักงามทีเนาะสบายหูสบายตาตัวไปแปลงที่สอง แปลงที่สองสำหรับกะเพรา แมงลักก็มีสองแปลงนะทุกคนแต่ป้ายาให้ดูแปลงเดียว อันนี้ก็เป็น กะเพราแปลงที่สองพูนยาวไปนู่นแหละ เปิด งามแท้ๆมีแต่แนวงามๆ เนาะสะอ่อนแต่ผักเข้านี่แหละ พูด กะเพรากับใบใหญ่ๆใบใหญ่ปันยีหลาเลยอ่ะ ไปดูแปลงที่สามกัน โอ้ยแต่ละแปลง คักแท้แน่นอนแท้ นี่แปลงนี่ก็ยาวๆยาวไปสุดนู่นแหละ โอ้สุดยอดเลย สอนกระปลูกแสดงว่าเป็นคนปลูกผักมือเย็นมาก เออ ดูยาวๆไปเลยทุกคนเอ้ย เฮ้ยเห็นไหม เราก็เดินไปเพลินๆไปเลย ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องไปไหนหรอกวันนี้ อยู่แต่น้ำพักเขานี่แหละ <laughs> วะสะอ่อนเนาะอ้าวแมวก็มาพอแมวโอ้ยงาม ได้หอมสักทีก่อนเด้อ ได้หอมสักทีก่อนเด้อ เฮ้ยหอมเอาใส่ขวดเนื้อเนาะ มาใครอยากได้มาเอาเด้อนี่เด้อนี่เยอะแยะ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ ไปแล้วไปทางไหนล่ะบัดนี้ไปที่นี่แหละ ไป ไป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  ไปทางไหนล่ะบัดนี้หาทางไปก่อน